ครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับรีวิวสวยๆอีกคันหนึ่งใครใช้รุ่นนี้อยู่ดูนะครับทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับอันนี้รถมิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิ ATTRAGE นี่นะครับใครใช้ ATTRAGE นี่นะคะเราทำหุ้มเบาะแบบสวมแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นคันนี้สีดำด้ายแดงนะฮะแล้วก็ทำปูพื้นด้วยสีดำด้ายแดงเดี๋ยวผมรีวิวงานให้ดูนะครับว่างานของทางร้านเนี่ยนะ เป็นแบบไหนและต่างกับข้างนอกแบบไหนอย่างไรเริ่มต้นตั้งแต่เบาะหน้านะครับ เบาะหน้า นี่คือ แบบสวมด้านหน้านี่เป็นหนังลามิเนตเราใช้ด้ายไนล่อนนะครับในการเย็บด้ายไนล่อนนี่อยู่ได้หลายปีนะครับอยู่ได้หลายปี นะเหตุผลที่เราใช้ไนล่อนเนี่ยครับเพราะว่าเบาะเราใช้หนังตัวเกรด A ลามิเนตฉะนั้นเนี่ยนะฮะให้ลูกค้าซื้อไปจงมั่นใจได้ว่าคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียมากที่สุดนะครับ วันที่ผมอัดวิดีโอนี้อาจจะไม่รู้นะฮะลูกค้าแต่ว่าวันหนึ่งที่ใช้ไปอีก5 ปีโอ้ คุ้มแล้วร้านนี้นะครับนั่นคือจุดหมายปลายทางนะครับ หน้าเป็นแบบสวมแต่เราตัดใหม่ตรงรุ่นดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมเลยดูนะครับเนี่ยนี่คือตัวพิงนะปลายนิ้วผมนี่และก็นี่คือตัวนั่งนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นะด้านหลังเราทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวาดูงานนะครับงานเนียนๆอย่างนี้ดูนะครับนี่กระเป๋าสองข้างหนังลามิเนตนะฮะทั้งหมด3ชั้นนี่ข้างหลังแบบนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูว่าลามิเนตเป็นยังไงครับแต่ตอนนี้ให้ดูภาพรวมก่อนนะว่างานของทางร้านเป็นยังไงนะครับไล่ตั้งแต่นะหน้าแล้วมาหลังเห็นไหมครับนี่ไม่ใช่ใส่ไปแบบขยุกขยิกเหมือนแบบอะไร ทั่วๆไปที่เขาทำไม่ใช่นะครับของทางร้านนี่นะฮะดูนะฮะเท้าแขนกลางถ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะปิดเต็มลงไปเลยแล้วก็ใช้บางคนใช้ซิปมั่งบางคนใช้ไอตีนตุ๊กแกเกาะมั่งแต่ของทางร้านไม่นะครับเราทำเป็นอย่างนี้นี่นะฮะทำตัวดึงออกมานะครับนี่อย่างนี้นะฮะ เจาะตอนนี้เราก็เจาะยัดลงไปนะครับทางร้านนี่เราจะเจาะถ้าท่านไปติดเองก็สามารถเจาะเองได้ก็ยัดลงไปอย่างนี้นะครับนี่นะฮะให้ใช้งานได้แต่ว่าเวลาปิดนี่ก็จะฝืดนิดนึงเพราะว่าหนังเราหนาขึ้นนะครับแต่ต้องใช้แรงกดลงไปอย่างนี้นะครับนี่เรียบอย่างนี้นี่คือหุ้มเบาะแบบสวม นะหนังลามิเนตของทางร้านเป็นแบบนี้ครับ นี่คือหนังลามิเนตตัวอย่างหนังนะฮะอย่างนี้ นะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับแต่ผมให้ดูนะฮะนี่หนา1มิลมีฟองน้ำ5มิลแล้วก็ลามิเนตลามิเนตคือรายการรีดด้วยความร้อนลงไปกันนะครับด้วยเครื่องจักรนะครับ รีดความร้อนประกบเป็นทั้งหมด3ชั้นหนัง1หนา1มิลฟองน้ำ5มิลแล้วก็ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ด ผ้าทีคอร์ดตัวนี้ทำหน้าที่ รับแรงซับเหนียวเหนียวทนทนนี่เห็นนะครับถ้าทั่วไปเนี่ยเขาจะใช้เขาเรียกว่าสปันมันจะยุ่ยยุ่ยแต่นี่ไม่เป็นนะครับเนี่ยเล็บผมมีเล็บเนี่ยนะครับนี่ทำไมเราใช้แบบนี้เราต้องการที่ให้ ทน โดยเฉพาะเบาะนะฮะด้านคนขับเนี่ยมันจะปีกแตกด้านนี้นะครับ ถ้าเราใช้กันวิธีอย่างนี้นะฮะใช้ได้อยู่หลายปีทางร้านรับประกันปีกแตกการเย็บให้ถึง3ปีเต็มนะครับนี่ใครใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะ ส่วนมากลูกค้าเนี่ย <coughs> ดูสินค้าผ่าน ทางโลกของ IT นะฮะโลกโซเชียลเนี่ยนะครับส่วนมากก็ประหยัดเงินไว้ก่อนก็ไปซื้อตัวสวมซึ่งดูแล้วทำคลิปออกมาสวยงามนะครับนะพอมาถึงเวลาก็ต้องมาถอดออกนี่ตัวอย่างคืออย่างนี้นะครับนี่คือลูกค้าที่จะถอดออกนะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับนะว่ามองผิวเผินนี่แบบสวยงามนะครับแต่เวลาใส่จริงนะครับเหมือนก็ตัดปะนะฮะแล้วท่านก็เสียเงินซ้ำซ้อนนะครับมาถึงทางร้านเราก็ต้องถอดออกนะครับแล้วท่านก็ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนกลายเป็นซื้อของแพงไม่ได้อย่างใจนะครับเสียเงินซ้ำซ้อนกันแต่ของทางร้านเนี่ยนะครับ งานที่ผมถ่ายให้ดูนี่อย่างนี้เลยนะครับเรามั่นใจเลยว่าเอ้ย จบครั้งเดียวนะครับไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนนะเราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะคำว่าแบบสวมของทางร้านนี่มองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นสวมเลยนะครับนี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูด้านหน้านี่ ด้านหน้าก็จะอย่างนี้นี่ผมถ่ายอีกฝั่งหนึ่งรถคันนี้ทำเพื่อส่งมอบลูกค้าโดยตรงนะครับ เพื่อจะ แล้วก็ขออนุญาตลูกค้าถ่ายเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าเจ้าใหม่ได้ดูต่อไปนะครับเราผลิต เองอยู่ที่นี่นะครับเราเป็นโรงงานเย็บเองทุกอย่างนะครับรวมถึงปูพื้นด้วยนะครับปูพื้นเราก็เย็บกันอยู่ที่นี่นี่งานตัดเย็บของเรานะฮะเราขึ้นมุม curve มุม slope อะไรให้นะฮะเข้ารูปหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดเจนนะ ไม่ใช่เห็นแต่รูปสวยสีคล้ายๆกันเอา ใช่เลยไม่ใช่นะครับดูการเก็บงานดูเนี่ยเห็นมุมไหมครับเห็นมุมนี่นะฮะดูนะฮะดูการออกแบบของทางร้านเรานะครับ นะตัวนี้ก็ทำเป็นเสริมเส้นใยสามารถถอดออกได้นะครับเนี่ยถอดออกมาดึงทำความสะอาดนะครับเนี่ยนะฮะก็ ให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างนี้นะฮะเนี่ยนะเป็นไวนิลตัวเหนียวทนๆอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ถ้าเลอะก็ผ้าชุบน้ำเช็ดดูดฝุ่นออกก็ใส่กลับคืนได้อย่างเดิมหมดที่สำคัญคือ หนังที่เราใช้นะครับเป็นหนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับหนังที่เราใช้ตัวเนี้ยนะครับเป็นเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยตัวนี้เป็นเกรดตัวหนา13มิลเต็มนะครับใช้กันทนนะฮะ ใช้ได้หลายปีนะครับทีเดียวจบ นะครับร้านอยู่ที่ลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานจอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านะครับนี่นะลานจอดรถของเราเองเลี้ยวเข้ามาได้เลยนะครับนะเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0917099960 นะครับ 0917099960 หรือทาง LINE แอดนะครับมีแอดนำหน้า CAR99 มีแอดนำหน้านะครับ CAR99 เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ